ครับรีวิวติดตั้งนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ นะครับ
I told you I'm not here to mess around,
ปลดล็อกนะครับ
and you've been acting too mysterious.
นี่ครับ
You didn't think I'd go, do you now?
ล็อกรถนะครับ
You never took me seriously.
ดูที่ ประตูรถกันนะครับ
You don't have the time for me. I don't have the time to please you.
ปลดล็อกนะครับ
I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Oh. I never really liked the way you dressed. I guess I thought your style might grow on me. You're never really honest, made me guess. And now I want you far from close to me. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Oh.
นี่ครับไม่ต้องเปิดลูกยางครับให้ทำการเจาะนะครับนี่ครับเจาะแล้วจะตัวช่องนี้ครับช่องเดียวปลั๊กไฟใหญ่ครับ นะครับเราจะลูกยางลูกเดียวนะครับ การใช้น็อตนะครับน็อตไขควงครับเอาหัวน็อตที่เป็นน็อตเจาะเหล็กครับนำเจาะมาก่อนดูจะดูได้เองครับนะครับเนี่ยดึงมาเลยครับจะพาดูข้างนอกนะครับ อ่ะนี่ครับเพื่อนเนี่ยนี่ครับมุมนี้ครับ เนี่ยจะทำการเจาะลูกยางครับ เจาะข้างบนนะครับนี่หัวน็อตที่เราเจาะอยู่ตรงนี้นะครับ เราใช้ไขควง ครับ ครับ ครับเปรียบสายไฟนะครับ เขียวนี้อยู่ฝั่งแดงนะครับ น้ำเงินอยู่ฝั่งดำครับ เขียวแดงนะครับ น้ำเงินดำนะครับ พอเวลาต่อข้างหลังจำนะครับ จำไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หาตำแหน่งครับนี่ครับ วิธีการหาตำแหน่งครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ครับติดตั้งเซ็นทรัลล็อกนะครับ สำหรับ isuzu สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง นะครับ การ การขโมยไฟท้ายนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกครับ ครับ ล็อกครับ ดูที่ประตูนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ อุปกรณ์รวมค่าติดตั้งอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ก่อนจากกันไปนะครับ ขอฝากช่องของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ